คุณผู้ชมครับแม่รองคู่เอกวันนี้มันหยดติ๋งจริงๆนะครับก็ต้องชื่นชมเพชรสายฟ้านะครับวันนี้ถึงจะแพ้แต่ว่าต่อยสนุกและก็ถูกใจคนดูเป็นอย่างยิ่งทีเดียวนะครับเดินทางมาถึงมวยคู่เอกของรายการนะครับเป็นมวยเข่าโดยอาชีพทั้งคู่ครับเด่นหนองพลวงปอเชิดชัยจากทางฝั่งอีสานเจอกับปืนกลเล็กนครศรีจากทางฝั่งภาคใต้นะครับมวยคู่นี้สนุกแน่นอนครับเข่าแลกเข่าดวลเข่ากันไฟแลบแน่นอนขอบคุณบริษัทไทยเบฟมาร์เก็ตติ้งจำกัดเป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณบริษัทฮิโนมอเตอร์เซลประเทศไทยจำกัดเคมีเกษตรตราช้างแดงนะครับเขาช่องรถแท้กาแฟไทยครับแต่ตอนนี้ไปดูประวัติของนักมวยบนเวที
แล้วก็รางวัลเหมือนเดิมนะครับจาก โตโยต้า เคมอเตอร์ นะครับสามช็อตแตกนับน็อกนะครับรับจาก โตโยต้า เคมอเตอร์ นะครับยี่สิบเอ็ดสาขา แล้วก็หลังการขายสิบเจ็ดสาขานะครับโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์นะครับของ โตโยต้า เคมอเตอร์
ครับเดินทางมาถึงคู่เอกนำรายการแล้วครับลุมพินีเกริกไกรมุมแดงคือปืนกลเล็กนครศรี ปืนกลเฉยๆนะครับค่ายมวยเล็กนครศรี เป็นลูกหลานของพี่น้องชาวปากพยูนพัทลุงครับ ปืนกลเล็กนครศรีครับโอ้โหนี่ต่อยระดับจักรดาวครับ เพชรวสอนแล้วก็มาแพ้เก่งกาจปอเป็กโก้
ครับ
เทียบให้เห็นเลยนะครับมุมน้ำเงินเด่นหนองพลวงปอเชิดชัยครับลูกหลานพี่น้องชาวจอมพระสุรินทร์ จอมเปรียจอมเปรียสเรนครับจอมพระสุรินทร์ครับอายุยี่สิบห้าปี นะโอ้โหนี่เป็นมวยบูมวยบทมวยลงทุนอีกคนหนึ่งครับเด่นหนองพลวงเทียบสัดส่วนให้เห็นอายุสิบเก้ากับยี่สิบห้าเด่นหนองพลวงนี่มากกว่าหน่อยสูงก็ใกล้เคียงกันหนึ่งร้อยหกสิบแปดกับหนึ่งร้อยหกสิบเก้า สถิติก็พอๆกันแล้วครับกระดูกกระเดี่ยวการผ่านมวยแต่ว่าอายุนั้นต่างกันหน่อยครับสิบเก้ากับยี่สิบห้าปีแต่ว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขคุณบอง
ครับ
โอ้โหเดี๋ยวต้องมาดูครับว่าความสดกับความเก๋านี่ใครจะเข้าป้ายครับพี่สมิงขาวครับ
ครับ แม่มาดูว่าปืนกลนะครับเล็กนครศรีนี่รุ่นใหม่เลยทีเดียวครบเครื่องนะครับทุกกระบวนการส่วนเด่นหนองโพรงนะครับปอเชิดชัยรายนี้ประเภทแรงซ้ายมาเนิบเนิบเนิบ รุนแรงนะครับมาดูว่าจะทำได้หรือไม่ได้คู่นี้
จะพูดถึงชื่อมวยต้องยกให้ปืนกลแล้วครับชื่อเขาดีกว่าแน่นอน แต่ว่าถ้ากระดูกกระเดี่ยวการผ่านมวยนี่เด่นหนองพลวงไม่เป็นรองเลยดีไม่ดีชกมากกว่าปืนกลด้วยพี่หมิง
ไม่เป็นรอง
มากกว่ามากกว่ามากกว่าอยู่แล้ว
ใช่ครับเพราะว่าเด่นหนองพลวงนี่ถือว่าเป็นพระเอกภูธรนะครับนี่พอเก่งกล้าสามารถขึ้นมาก็เข้ามาชกในเวทีมวยมาตรฐานครับ
โอ้ ครับ ก็เอาชื่อ หนองพลวงกับชื่อหมู่บ้านนะแล้วก็เติมเด่นเข้าไปข้างหน้าครับก็เป็นพี่น้องชาวบ้านหนองพลวงเอาเด่นไปใช้ข้างหน้าก็เป็นเด่นหนองพลวงไปเลยครับ
กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีในคู่นี้กรรมการบุญพาปรากฏผลนะครับ
ครับคุณชูทางด่วนครับซ้ายมือขึ้นมาถอดมงคลให้กับ ปืนกลเล็กนครศรีจากอำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุงครับ นี่คุณชูทางด่วนทีมงานแต่ก็ย้ำนะผมจะเรียนคู่มวยเน้นสิบพฤษภาคมเพราะว่าวันเสาร์วันอาทิตย์จันทร์อังคารอังคารที่จะถึงนี่ครับสิบพฤษภาคมไม่ได้อีกกี่วันเลยครับ ศึกพีเคแสนชัยเปิดตัวเปิดป้ายแดงไปดูยอดมวยไร้พ่ายสิงห์พรัญชัยครับจะเจอกับยอดมวยเชิงสูงเมธีสจต้อยแปดริ้วแสนสถานปะทะกนุนทกิจจากดาวเทพเกษมเขาบอกว่าถ้าเขาชนะสปินเตอร์ไฟนี้สปีทางด้านสิงห์อย่าหนีไปไหนนะคุณป๋องเขาบอกงี้เลย
โอ้ วางงี้เลยเหรอ
เออ
ท้าเลยท้าสิงเลยนะ
ท้าสิงห์เลยบอกถ้าเขาชนะสปินเตอร์วันที่สิบเนี่ยสิงห์อย่าหนีไปไหน
โอ้โห นี่เป็นคู่มวยนะครับเปิด เปิดป้ายแดงนะครับศึกพีเคแสนชัยมาดูว่าสิงห์เมธีแสนสถานนนทกิจจากดาวสปรินเตอร์วรวุฒิกับฟ้าใหม่
ครับ
ใครจะเข้าป้ายนะครับผลงานของสมชายเทศรุ่งเรืองหรือว่าเสียแขก พี เค ครับ
ก็เป็นสุดยอดฮะการเปิดตัวเปิดป้ายแม้ว่าจะไม่อลังการงานสร้างแต่ว่าเสือแขกเขาจะไปแบบค่อยๆใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นพี่หมิง
เออแน่นอน
เขาจะไม่ใหญ่พัวเลยนะเพราะใหญ่พัวเลยมันแฟบ
อ้าว เออ
ก็ก็ใหญ่นัดวันที่สิบใหญ่เท่าไหร่นัดต่อไปของเสือแขกพีเคแสนใหญ่ขึ้นกว่านั้นเนี่ยเขาก็จะจัดอย่างนี้ครับ
โอ้ยแต่ว่าตอนหลังๆเนี่ยแกมาเนี่ยแกมาแบบโตเลยนะเพราะว่าสตังมาเยอะไงเออหิ้ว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 มาหลายคนเลยอ่ะ
อ่าสตางค์เยอะ แล้วนักมวยในค่ายบุคลากรมวยก็มีพร้อมครับเรียกว่าเขาพร้อมที่จะใหญ่ได้ตลอดเวลาในเรื่องของการจัดมวยครับ
ก็เป็นค่ายมวยที่มีนักมวยเงินแสนมากที่สุดในเมืองไทยแล้วครับพีเคแสนชัยมวยไทยยิม
ครับ อ่าก็สมแล้วครับที่จะเป็นพระเอกขี่ม้าขาวมาช่วยให้ลุมพินีเกริกไกรคึกคักยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ
บนเวทีนะตอนนี้นะครับทางด้านของเด่นหนองพลวงครับจากสุรินทร์นะครับเจอกับลูกหลานจากพยุงจังหวัดพัทลุงครับปืนกล
นี่ถ้า
พอ พอเริ่มมาแกขู่แล้วนะเด่นน้องพลวงแกขู่แล้วอ่า เพราะว่าแกสักเยอะนั่นไงสักเยอะนะข้างหลังอ่ะ
ปืน
ฟันฟันเข้าไหมฟันเข้าไหม
เออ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 
โอ้
เออ
คนสุรินทร์คนสุรินทร์คนสแรนนี่ของขลังนะ
เออเออ เออโอ
เออพี่หมิ้งคนบ้านผมอีสานใต้นี่ของเขาเยอะนะของเขาแน่นอนด้วยครับ
แสดงว่าฟันไม่เข้าเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูครับ
เออ <laughs>
<laughs> เดี๋ยวรอดูครับปืนกลนี่ศอกคมนะครับปืนกล
ฟันไม่ออกยิงไม่เข้าอ่ะฟันไม่เข้ายิงไม่ออกอ่ะนะครับ แต่ว่า
แข้งขวานี่เมื่อสักครู่ครับ
แต่ว่านี่คือเกมแบบมวยไทยนี่ถ้าหากว่าปืนกลฟอร์มไม่ดาวลงมาหน่อยนะก็คงจะชกกันไม่ได้พี่หมิงใช่ไหมตอนนี้ปืนกลขอแจ้งเกิดไฟนี้หน่อย
อืมใช่ใช่ ตอนนั้นก็
ก็
ตอนนั้นขึ้นไปแล้วอ่ะปืนกล
ครับ
อ่าตอนนี้ลงมาอีกหน่อยนึง
อืม
โอ้ไปชกระดับนู่นแล้วก็วันฉลมวันฉลองไปแล้วอ่ะ อ่าชกกับชัยสิริชุดนั้นไปแล้วครับ แต่ถอยลงมาหน่อยฟอร์มดาวลงมาหน่อย เด่นน้องพลวงก็ต้องการขึ้นเหมือนกันครับ วันนี้ถ้าชนะปืนกลได้เขาก็ขึ้นเหมือนกันนะคุณบองนะ
เออนี่แหละครับวิถีทางมวยนะครับ อยู่ที่ฟอร์มการชกอยู่ที่ความพร้อมของนักมวยครับ
อย่ากลัวแผ่นหลังแล้วกันอย่ากลัวแผ่นหลังของเด่นน้ำพวงแล้วกัน
อ่า อย่าไปมองนะ
เอออย่ามองอย่ามองมองไม่ได้นะ
เออ เอออย่ามองแผ่นหลังเขา
อย่าไปสบตาด้วย
<laughs> อ้าวจอมพระจอม
แต่ข้างแต่ข้างหน้าไม่มีอะไรเลยนะพี่หมิงนะเอ
<laughs> ใช่ใช่
อ เดินเข้าหาครับเด่นหนองพลวงครับนี่สับล่างก่อนครับปืนกลครับเมื่อวางแข้งซ้ายสูงเลยทีเดียวครับ
โอ้โห โอ้ถ้าขึ้นไปอีกนิดหนึ่งครับเข้ากกหูเลยนะ สิงห์อีสานคือน้ำเงินครับปะทะกับเสือใต้คือมุมแดงครับปืนกลกับทางด้านเด่นหนองพลวง เกมยังดูใจวัดระยะกันไปก่อนครับคู่นี้ยังไม่เคยสู้กันมาก่อน
ครับแล้วก็ศึกมวยไทยลุมพินีเกริกไกรเนี่ยอะไรก็เกิดได้ทั้งนั้นนี่
ก็ดังไปทั่วอาเซียนแล้วครับตอนนี้ครับ เพราะว่าเมียนมาก็ดูเวียดนามก็ชมพร้อมๆกันเลยครับ
เอาละครับ หนึ่งแสนบาทนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งจากเขาช่องรถแท้กาแฟไทยครับสำหรับผู้ใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยอย่างจระเข้ฟาดหางทำได้รับ หนึ่งแสนบาท
ครับตั้งแต่เปิดประตูสู่ประชาคมอาเซียนตั้งแต่ปีห้าแปดมานะครับเนี่ยศิลปะมวยไทยของเราก็ก้าวไกลไปทั่วอาเซียนนี่อาเซียนไฟเมืองใหม่ช่องสงามของทางด้านทีมงานสจวุฒิเดชทองพูนครับจัดให้ชมฟรีที่อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษครับเวทีมวยเมืองใหม่ช่องสงามครับทุกวันศุกร์ครับเริ่มศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมนี้ครับ
ครับ อ้าวอ้าวเอ้
เมืองใหม่ช่องสงาม
ยขาเดี้ยงแล้วขาเดี้ยงแล้วรับแล้วน็อกไปน็อกไป โตโยต้าเคมอเตอร์นะครับนี่หนึ่งหมื่นเลยถ้าน็อกได้นี่แตกนับน็อกนี่สามช็อตจากโตโยต้าเคมอเตอร์เอ้าเจาะยางแล้ว
โอ้ยางจะแตกนะเด่นหนองพลวง เด่นหนองพลวงพยายามจะลากเลย ยางด้านขวาของเด่นหนองพลวงโดนเจาะแล้วครับคุณป๋อง
แต่ยังอยู่ได้ครับยังอยู่ได้ครับ หนังชีวิตครับต้องดูกันยาวๆครับอ้าวแทงหน้าขาไปเหมือนกันครับเด่นหนองพลวง แม่เสียบพับในครับ ดันให้ล้มไม่ล้มครับโอ้โห ฐานดีครับปืนกล
อย่าย่นอย่ายุบมาไม่ได้เลยปืนกล อ้าวเจาะได้เจาะไปอ้าวเดินลุยแล้วในท้องพลวง
อ่าดิคุณมีเจาะยางผมมีต่อยหมัดต่อยหมัดแล้วเขาจับตีเพราะเด่นหนองพลวงนี่อาวุธที่ถนัดเขาคือเข่าครับ เข่าแล้วเป็นมวยที่ไม่ยอมใครครับ
โอ้โห ลุ้นแล้วลุ้นแล้วลุ้นแล้วทะเลาะแล้วยกนี้โอ้
โอ้
อ้าว
สับศอกซ้ายครับ
โอ้โห
มามาดิใครดีใครอยู่เลย
เสีย เวลานี้เสียวไส้มาก
โอเคเดินใส่ด้วยครับ เดินแรกเลย ท้าดวลชนแรกเลยเด่นหนองพลวง
กรรมการบุญพาครับแยกออกมาครับ เดินครับเด่นหนองพลวงครับ ประเภทลูกบ้าเยอะแหละครับเด่นหนองพลวงครับเนี่ยพยักหน้าเข้าหาครับ แต่ดูว่าทางด้านของปืนกลยุบไม่ยุบคือตอนนี้เด่นหนองพลวงอ่ะโดนแล้วทนได้ไม่ได้อ่ะทนได้ไม่ได้ครับย้ำไปที่เดิมครับ
เวลานี้แกทำทุกอย่างแล้วปืนกลแต่ว่าเด่นหนองพลวงยังอยู่ได้ยังเฉย อ้าวปล้ำแล้วนะครับปล้ำอ้าวเจาะเจาะยางเจาะยางเจาะยางอ้าว
หัว โอ้หัวใจแกสุดยอดครับเด่นหนองพลวง คือเก็บอาการได้ดีครับแล้วก็สวนกลับให้ไวครับนี่ฮะมันอยู่ที่หัวใจ มวยไทยนี่หัวใจในคุณสมบัติเป็นข้อที่หนึ่งเลยนะคุณป๋องนะ
เอาแล้วครับเอาแล้วครับตอนนี้เด่นหนองพลวงพยักติดปีกหรือเปล่าครับ ปืนกลยังไงครับก็บอกแล้วก็ว่าเด่นหนองพลวง
อ๋อ
เดินเดินโดนแล้วทนได้ครับ
ชื่อเหนือกว่าใช่ไหมปืนกลเดี๋ยวเด่นหนองพลวงบอกชื่อจะเอาไว้เรียกให้ดู
เวลานี้ก็คิดอยู่แล้วนะครับว่าใครน็อกใครแล้วต้องมีคำถามคำนี้แล้วใครน็อกใคร
เออ ใครน็อกใครนะทางด้านเด่นหนองพลวงต้องการแล้วก็เก็บจอเมื่อกี้จักเข้าไปเตะจอย่างอย่างเดียวเลย
โอ้โห โอ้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 
โอ้
ระฆังคุณพระระฆังไปก่อนเฮ้ม อ้าวไปโฆษณาก่อน ครับท่านผู้ชมครับรางวัลเยอะเลยทีเดียว ที่ได้ทราบว่าถ้ายกนี้นะครับสามช็อตแตกนับน็อกรับจาก โตโยต้า เค มอเตอร์ ไปจองทุกรุ่นของ โตโยต้า เค มอเตอร์ ได้เลยนะครับยี่สิบเอ็ดสาขา
ครับ
แล้วก็หลังการขายอีกสิบเจ็ดสาขานะครับโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์นะครับผู้ใหญ่ใจดีของเราด้วย
ครับอย่าลืมนะครับชอบคุณชุนศรัทธาคุณชุนครับจัดทุกครั้งนี่วันนี้เป็นผลงานของคุณชุนครับทุกเสาร์คุณชุนเป็นผู้รับผิดชอบเรื่องของคู่มวยสนุกสนุกมันๆอย่างนี้อย่าลืมสิบเจ็ดพฤษภาคมให้กำลังใจเกียรติเพชรที่นี่ครับลุมพินีรามอินทราดูลมหวนเจอกับพลังชัยครับลมหวนสีลมหนากับพลังชัยปอพีนภัทรเป็นต่อทอพรานสี่สิบเก้ากับขาวสนิทดราก้อนมวยไทยแทนชัยสันติอุบลเจอแสงดาวเอราวัณครับความมันบนเวทีต่อแล้วครับ
ลุยต่อเลยครับทางด้านของเด่นหนองพลวงครับ รัดเอวและตีครับ แก้ยังไงครับปืนกลครับพยายามดึงตัวมาครับแต่ว่าดึงไม่ได้ครับเด่นหนองพลวงนี่ล็อกแน่นเลยทีเดียวครับฟ้าไม่ผ่าไม่ยอมปล่อยแล้วครับตอนนี้
โอ้โห ต้องยอมรับคู่วันนี้มวยทุกคู่นี่มันระเบิดเถิดเทิงจริงๆเลยแล้วก็มอบไปแล้วนะครับจีเจิ้งปูเซินโดยคุณสายชนชัยพัสกุลศูนย์ สอง หก แปด แปด สอง สาม สอง สี่แล้วก็สีโปลีน่าด้วยครับเอาบนเวทีเ
ครับ
ต้องขอบคุณต้องขอบคุณอ้าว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 
อาเอาอย่าเป๋นะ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 
เรียกว่าใครแป๊กนี่ไปเลยนะครับคู่นี้ครับ มาแล้วครับเตะขวามาเด่นหนองพลวงมีซ้ายครับซ้ายเข้าไปครับ โอ้เอาขาเจ็บเตะเลยฮะ
โอ้โห
ขาเจ็บเตะเลยครับแรกๆทำท่ากระเพลกนิดหนึ่งแต่ว่าแกเก็บอาการได้ดีมากครับเด่นหนองพลวง นี่แหละครับมวยไทยต้องเก็บอาการให้อยู่ แต่ว่าเด่นหนองพลวงพยายามสวนกลับทุกจังหวะ มีหมัดเท้าเข่าศอกครับนี่คือศิลปะมวยไทยว่ากันว่าศิลปะมวยไทยของเรานี่ร้ายกาจที่สุดในโลกแล้วครับหมัดเท้าเข่าศอก
เดินไม่หยุดครับ ลูกบ้าโอ้ยแข้งซ้ายขึ้นก้านคออ้าวลงล่างอีกต่างหากครับลงล่างอีกทีหนึ่งเจอถีบครับเสียแรงจังหวะเล็กน้อยครับ
โอ้ยแป๊กเหมือนกันครับ
โอ้โหเวลานี้
ปืนกล
เวลานี้ปืนกลนี่ตกใจแล้วเพราะว่ามาใช้มาใช้แผนตัวเองคือเตะขาด้วยอ้าว
ฮะ ตก แล้วโดนเขาโดนเขาย้อนสอนเลยนะ
อ้าว อ้าวเยอะ
มาเตะขาเจาะยางเขาก็เจาะคืน
อ้าว โอ้โห
โอ้เข่าซ้ายดอกนี้ครับกระเด็นมาเล็กน้อยไม่เป็นไรครับคือโดนมากๆกว่านี้แล้วครับเด่นหนองพลวงยังทนได้ครับต่อยลำตัวพยายามชกละเอียดแล้วครับปืนกลตอนนี้
ไม่รู้ว่าอย่าตกใจแล้วกันปืนกลถ้าตกใจเมื่อไหร่เมื่อนั้นเลยทีเดียวเด่นหนองพลวงกันเดินตลอดโดนเยอะกว่าแต่ว่าอาศัยหัวใจแม่ลูกลูกขาลูกค้ำไม่เนี่ยดิลูกขาเนี่ยไอ้ลูกขาและขวางหน้าแทงด้วย
หนทาง หนทางยังอีกยาวไกล
เอาละครับต่อยลำตัวชกละเอียดเลยครับปืนกลตอนนี้แต่ว่าเด่นหนองพลวงครับทนไหวครับ อ่าทนไหวถีบออกก่อน
เด่นหนองพลวงต้องติดให้ไวครับถึงตัวให้ไวฮะ ไม่งั้นโดนจังหวะแรกของ ปืนกลซึ่งเล่นเหลี่ยมเล่นเชิงใช้สมองมวยแล้วครับจังหวะถีบแล้วก็ต่อยสวนกลับไอ้ต่อยอีกแล้วครับหนึ่งสอง
เวลานี้ขาก็จะไม่ดีแล้วนะครับเด่นหนองพลวง คืออ้าวแต่ว่าอ้าวเตะขาด้วยเหมือนกัน อ้าวเตะขาเตะขาปืนกลด้วยอ้าว
โอ้โห เอาดิมือตกแกก็ต่อย ประกาศสูงแกก็เตะครับเด่นหนองพลวง
โอ้โยนเข่าขวายาวๆครับ เด่นหนองพลวงแม่เน้นไปที่ขาขวาของปืนกล
เวลานี้โอกาสแพ้ชนะนี่มีพอกันเลย ทั้งแดงและก็น้ำเงินนะครับแดงปืนกลน้ำเงินเด่นหนองพลวงอ้าว
เอาเอาหนทางยังอีกยาวไกลครับนี่ถึงช่วงปลายยกที่สาม มาโน้มดึงกระชากเหลี่ยมนี้เหนือชั้นเลยครับดอกนี้ หมดยกครับ ครับ มียกสามครับภาพช้าให้ชมครับ เด่นหนองพลวงยังเปิดเกมเหมือนเดิม แต่อย่าลืมครับพี่น้องชาวอีสานใต้ครับสุรินทร์ศรีสะเกษอาเซียนไฟครับมีนักมวยจากสามประเทศมาร่วมแข่งขันครับมีไทยมีกัมพูชามีสปปลาวเป็นอาเซียนไฟครับเริ่มยี่สิบเจ็ดศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมจะแข่งขันทุกๆวันศุกร์ครับ ชมฟรีครับที่สนามมวยชั่วคราวเมืองใหม่ช่องสงำอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษครับ
สจวุฒิเดชทองพูนแล้วก็พันเอกนัทศรีอินนะครับ เป็นโต้โผใหญ่นะครับก็รอติดตามกันได้ครับยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมนี้ครับส่วนยี่สิบแปดก็ไปที่นู่นแหละครับตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงาครับไปดูศักดิ์ชัยน้อยเจอกับนวพล อีกหนหนึ่งครับสี่มนุษย์เจอกับพงศิริอีกหนหนึ่งครับรุ่งราวีอัดกับเพชรมหาชนหลังจากที่แพ้ชนะกันมาอย่างสุดมัน จัดโดยชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลท่าอยู่นะครับ
มาสู้กันต่อบนเวทียกสี่ แดงก็คือปืนกลนะครับเล็กนครศรีน้ำเงินเด่นหนองพวงปอเชิดชัย
ถือว่าเวลาเวลายังเหลืออีกเยอะให้กับเด่นหนองพลวงครับ
ยังเดิน
ลุยแหลกแล้วครับยกนี้ต้องคิดไวทำไวแล้วเด่นหนองพลวงน้ำเงินมวยจากจอมพระสุรินทร์ครับ เข้าประชิดติดวงในเลาะอยู่ข้างเชือก
ยังเดินไม่หยุดนะครับทางด้านของเด่นหนองพลวงครับ แพ้ชนะไม่รู้นะครับว่าแต่อยู่ในใจแฟนแน่นอนครับชกแบบนี้ครับ
ปืนกลวันนี้แกก็เอาตัวรอดได้เอาแทงไปทีนึงเอาโดนหมัด อ้าวเด่นหนองพวงเวลานี้มีหลายอย่างมีกำปั้นด้วยอ้าวโดนโอ้ย ปืนกลแกเขี่ยไปเขี่ยมานะครับอ้าวจังหวะแกดีกว่าอ้าวสายตาแกดีแต่ว่าหลบไปหลบมาอย่าโดนหมัดนะ
เอาดิ โอ้โดนแล้วครับเป็นคนโดนหมัดซ้ายของเด่นหนองพลวงหงายเงิบเหมือนกันนะ แต่ว่ายังอยู่ได้ครับน้ำหนักหมัดนั้นยังไม่ดีพอ
อ่าอ่ายังไม่ดีเดี๋ยวเติมให้อีกครับต่อยลำตัวครับแม่ต่อยลำตัวสองหมัดแล้วก็โอ้โหบวกศอกครับ เจอแข้งซ้ายของปืนกลครับยังได้ลุ้นได้เชียร์ลุ้นลุ้นกันเสียวูบวาบเลยครับตอนนี้
แม่เวลาที่ต้องยอมรับนะครับแพ้ชนะนี่พอกันเลย ไม่ไม่ว่าใครเป็นใครใครพลาดไม่ได้โอ้ยกระชางแทงไม่ดอกหนึ่งปืนกล
นี่คือความมันครับนี่คือความมันของศึกลุมพินีเกริกไกรททบห้าถ่ายทอดสดครับโดยบริษัท
เด่นน้ำพุอ้าว
World Sport Group ครับ
โอ้โหมันหยดติ๋งเลยครับวันนี้มวยสามคู่ครับมีทุกรสชาติครับตอนนี้เด่นหนองพลวงยังไม่หยุดนะครับ
เวลานี้ปืนกลนี่โอ้ต่อยกันหลายๆตัวมามาเจอกันตัวนี้นี่โอ้คิดหนัก ทำเท่าไหร่นี่ไม่ย่นไม่ยุบไม่ยุบไม่ย่นอย่างเดียวเลย
เด่นหนองพลวงพยายามใช้เกมประเภทตาต่อตาฟันต่อฟันครับคุณเจาะยางผมก็เจาะยางคุณคืนคุณต่อยผมก็ต่อยคืนครับ แต่ว่าตอนนี้ปืนกลเล่นเหลี่ยมใช้สมองมวยครับตั้งรับเหนียวเลยทีเดียว จังหวะเบียดจังหวะบุกของเด่นหนองพลวงครับ
เอาละครับยังไม่ท้อครับ ท้อเอาไว้ให้ลิงถือ แม่นายตีได้ไม่ได้ครับรัดรัดแล้วก็กอดฉันนาน
แม่ตอนนี้อู้ไว้ก่อน อู้ไว้ก่อนอ้าวเป็นคนคอยถีบสกัดอีก ไม่ไม่ปะทะแล้วตอนนี้ไม่ปะทะแต่อย่าพลาดนะ
มีเฮมีเฮฮึดขึ้นมาอีกเฮือกหนึ่งครับเด่นหนองพลวงช่วงปลายยกที่สี่ พยายามต่อยให้ถึงต่อยให้โดนนะแต่ว่าต่อยยังไม่โดนครับ โอ้ขึ้นสูงแล้วครับลูกเตะ
โอ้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 
ขึ้นสูงหลายดอกแล้วครับ แต่ว่ายังไม่ประสบความสำเร็จโยนเข่ายาวๆกระแทกสวนกลับเหมือนกันครับปืนกล หมัดนี้ต่อยแม่นนะเด่นหนองพลวงแต่น้ำหนักไม่ดีพอพี่หมิง
เอาละครับกรรมการแยกออกมาครับมวยมันๆแบบนี้นะครับก็เย็นนี้ก็มีนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่ครับเชียงใหม่บ็อกซิ่งสเตเดียมนะครับศึกสอยิ่งเจริญการช่างบวกเกียรติเพชรครับไปดูโชคสอยิ่งเจริญการช่างเจอกับเวกัสสิทธิ์ครูไทยครับโดยป๋าลอฮาเล่ครับเย็นนี้ครับสองทุ่มสามสิบนาทีครับ หมดยกที่ห้าครับ ยกที่สี่ อ่ะพักก่อนครับ
อีกยกหนึ่งครับ
ท่านผู้ชมครับก็ขอเชิญนะครับเพื่อนหนึ่งหนึ่งแปดสามสี่แล้วก็ครอบครัว ร่วมพบอันนี้เลยครับมาดูภาพช้าๆของยกที่ผ่านมานะครับ แม่ ปืนกลแกก็ตั้งหลักตั้งเกณฑ์เอาตัวรอดให้ได้นะครับเดี๋ยวน้ำพวงก็ลุยอย่างเดียวอ่ะแต่ว่ายังทำอะไรไม่ชัดเจน มาลุ้นกันต่อยกสุดท้ายนะครับ แล้วก็ขอเชิญเพื่อนหนึ่งแปดสามสี่แล้วก็ครอบครัว ร่วมงานสังสรรค์นะครับเพื่อนทหารตำรวจหนึ่งแปดสามสี่ณอาคาร รณภากาศ โรงเรียนในเรืออากาศนะครับนวมินทรา ทรากษัตริยธิราชนะครับในวันที่สิบสี่พฤษภาคมงานจะเริ่มเที่ยงครึ่งแล้วก็ในตอนเย็นนะครับร่วมรับประทานอาหารด้วย
มาดูยกที่ห้ายกสุดท้ายครับปาฏิหาริย์มีจริงหรือเปล่าครับ จอมพระสุรินทร์คือเด่นหนองพลวงน้ำเงินครับ ต้องลุยต้องแลกต้องเสี่ยงแล้วครับ ของดีอะไรมีมาใน ยกนี้ต้องออกมาใช้แล้วครับ เข้าไปก็โดนบล็อกโดนล็อกคอไว้ก่อนครับปืนกลนี่ระวังตัวแล้วครับเซฟแล้วครับยกนี้
ก็พยายามเผาเวลานะครับ เผาเวลาให้มากที่สุดแล้วนะครับ เกมนี้ตรงกันข้ามกับเด่นหนองพลวงแล้วนะครับตอนนี้ครับถีบออกถีบออก แล้วก็มาพยายามจะลัดล่างครับเด่นหนองโอ้ยสะบัดศอกขวา อ้าว ได้เฮขึ้นมาครับ
โอ้แกศอกศอกซ้ายแกทิ้งเต็มเหนียวเลยครับ โดนจะจะโดนแม่นๆนี่ไม่น่าจะรอดเหมือนกันครับ
เวลานี้ต้องยอมรับว่าถือว่าแกสู้ได้เต็มเหยียดเต็มที่เลยนะครับเด่นหนองพลวง
ชกดีครับ ชกดีชกตั้งใจ แล้วก็มีความกระตือรือร้นแล้วก็หัวใจนี่ไม่ยอมแพ้ง่ายๆครับดูครับ
อ่าเป็นนักมวยก็ต้องอย่างนี้แล้วครับ
แม่
แพ้ชนะเป็นเรื่องของเกมกีฬาแต่ว่าสู้ไว้ก่อน
แม่แกวิ่งวิ่งใส่ตลอดเลยนี่นี่แข้งบนแข้งบนแข้งบนอ้าวอะไรก็พลาดได้นะครับใกล้จะหมดยกยังพลาดได้เหลือเกิน
เป็นช่วงต้นน้ำนะอาวุธยังหนักยังแรงอยู่ปืนกลต้องต้องระวังครับ
อ้าวชนตลอด เด่นหนองพลวงแม่ต่อยแล้วคุ้มค่าคุ้มรางวัลจริงๆ
โอ้ยกำปั้นซ้ายครับ เป็นจังหวะดึงตัวหลบด้วยนะครับทางด้านของปืนกลครับก็เลยผ่อนหนักเป็นเบา
ปืนกลนี่ก็โดนจนชามกันนะโดนหมัดของทางด้านเด่นหนองพลวง แต่ว่าอยู่ได้ครับปืนกล
แกแกฉลาดอย่างว่าแหละครับแกไม่ปะทะด้วยอ่ะเออเด่นหนองพลวงพยายามปะทะแต่แกไม่ปะทะด้วย
ครับ ไม่เล่นด้วยแล้วครับพี่หมิงตอนนี้ไม่เล่นด้วยแล้วครับ
ใช่ ไม่เล่นด้วย
ดูครับ ก็ดูแม่วันนี้นี่ทุกอย่างดีหมดเลยนะครับทางด้านของเด่นหนองพลวงครับเพียงแต่ว่าดูโครงเพลงเล็กน้อยครับ
ชื่นชมหัวจิตหัวใจครับเด่นหนองพลวงความพยายามเป็นเลิศครับ ดูครับ ในช่วงปลายยกสุดท้ายนี่คือคู่เอกนำรายการศึกมวยไทยลุมพินีเกริกไกรครับ
ถือว่าต่อยแบบนี้ไม่เสียของนะครับเด่นหนองพลวง
เราย้ำกันว่ารายการมวยดีๆที่นี่ครับลุมพินีมีรายการมวยวันที่สิบวันอังคารนี้เปิดตัวเปิดป้ายแดงของศึก พี เค แสนชัยของเสี่ยแขกสมชายเทศรุ่งเรืองแจกทองแจกสร้อยคอทองคำสิบเส้นครับชั้นสองชั้นสามและชั้นริงไซด์ครับและตามด้วยวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมเป็นศึกเกียรติเพชรของโปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชรโปรโมเตอร์ที่ประกบมวยดีมวยมันๆสนุกทางลุมพินีเกริกไกรททบห้าถ่ายทอดสดตรงนี้ด้วยครับ
ครับ ครับต้องขอบคุณนะครับบริษัทไทยเบฟมาร์เก็ตติ้งจำกัดบริษัทฮิโนมอเตอร์เซลประเทศไทยจำกัดเคมีเกษตรตราช้างแดงเพื่อผลผลิตเพื่อชีวิตเกษตรกรครับด้วยคุณภาพที่เป็นมาตรฐานกำจัดหญ้าอย่างคุ้มค่าต้องตราช้างแดงเขาช่องรถแท้กาแฟไทยครับแจก หนึ่งแสน สำหรับผู้ใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยจระเข้ฟาดหางครับขอบคุณลูกหมากคุณภาพของไทยครับทั่วโลกยอมรับลูกหมากเจ็ตปั๊มลมต้องปั๊มลมพูม่าซานชีเย่โสมซานชีเพื่อชีวิตจิวเจิ้งปูเซินเจียวหนังรวมไปถึงสีโปริน่าโปง่ายขัดเรียบครับและบริษัทโตโยต้าเคมอเตอร์จำกัดโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ นี่คือผู้ร่วมสรรสร้างศึกมวยไทยลุมพินีเกลิกไกลครับ
กับกรรมการชี้ขาดบนเวทีบุญพาปรากฏผลตรวจเช็คใบคะแนนข้างล่างก่อนทั้งสามท่านที่ออกคะแนนมา เพื่อความถูกต้องเพื่อความชัดเจนแล้วก็ตามภาพตามสายตาไม่มีปัญหาครับ ปืนกลเล็กนครศรีบอกเกิดแล้วจ้าหลังจากแพ้มาหลายไฟครับวันนี้เกิดแล้วครับด้วยการชนะคะแนนเด่นหนองพลวงปอเชิดชัยไปแบบสนุกครับ ช่วงนี้เราเบรกพักชมสิ่งดีๆก่อนแล้วกลับไปพบกับมิสเตอร์ป๋องและคุณสมิงขาวกันในช่วงท้ายรายการครับ
ท่านผู้ชมครับศึกมวยไทยลุมพินีเกริกไกรก็ทุกวันเสาร์นะครับต้องยอมรับว่ามวยมันแล้วก็มวยสนุกแล้วก็พลิกตลอดเลยทีเดียว
ครับผมตอนนี้โอ้โหระบบหายใจ
ครับ
ระบบหายใจยังดีอยู่นะพี่หมิงนะระบบหายใจยังดีอยู่แสดงว่าซ้อมมาดีมากวันนี้ไม่ว่าจะเป็นชูทางด่วนเอกปัตตานีนี่โอ้โหอู้ฟู่เลยนะ
ดีไหม ครับ ครับ ฮะ
ครับผม
แล้วแล้วแล้วมีอัดฉีดเราไหม
<laughs> มีครับมี
โอ้โห
บอกตัวเลขพี่ได้ไหมฮะให้คนอื่นเขาอิจฉาหน่อย
เออเท่าไหร่เออ
บอกไม่ได้ครับยังยังมาไม่ครบครับ
โอ้เก็บไว้ก่อน อ๋อมาไม่ครบ
<laughs> โอ้ไอ้นี่เล่นตัวด้วยฮะ
อ่าเล่นตัวเล่นตัวมาไม่ครบถ้ามาครบเนี่ยเยอะอ่า
เออ มันยังมาไม่ครบ เออนะฮะก็ยินดีกับคนชนะแล้วก็เป็นกำลังใจผู้แพ้ด้วยนะครับวันนี้เด่นหนองพลวงไงก็ถือว่าสู้ได้สนุก
ครับ ครับ โอ้สู้ดี
วันนี้พี่เข้าใจสู้มากเลยนะ
สู้ครับสู้ครับ
และช่วงตรงไหนที่เราทำท่าจะแย่
ยกสองครับ
โอ้
โดนหมัดโดนศอกไปครับ
แย่เลยทีเดียว
ครับผมแต่ว่าด้วยหัวใจนะครับนี่คือลูกหลานจากจังหวัดพัทลุงนะครับทางด้านของปืนกลเล็กนครศรี
ครับ นี่นะครับ อ้าวอีกนิดนึง
จ้า
ถามว่าอยากจะชกกับใครเป็นคนต่อไป
ครับ ยังไม่ทราบแล้วแต่เขาจะจัดมาให้ครับ
อ๋อแล้วแต่คนจาดแล้วแต่คนจาดคือ
อ่า เลย
ครับ
นะฮะหน้าไหนได้หมดเลย
ฮะ
มาเถอะ
เออ
เออนะฮะเอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายรางวัลยังเหมือนเดิมนะที่พี่สมิงขาวครับ
ครับ ครับ เหมือนเดิมเลยครับจากโตโยต้านะครับเคมอเตอร์นะครับก็ หลังการขายสิบเจ็ดสาขานะครับแล้วก็ทั้งหมด ที่โชว์รูมทั้งหมดยี่สิบเอ็ดสาขา
คุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์
นี่สามช็อตแตกนับน็อกรับ สามหมื่น จาก
ให้ตังค์พี่สมิงขาวมา
ให้มาแล้วให้มาแล้ว
สัปดาห์ละแสน
วันนี้รับจ่ายไป สองหมื่น
สองหมื่นแล้วที่เหลือล่ะครับ
ที่เหลือยังเดี๋ยวคืนเข้าไป จากโตโยต้านะครับเคมอเตอร์โดยคุณวิเชียรนะครับ
<laughs> เออ ครับผม
สมภพรุ่งโรจน์นี่แตกนับน็อกสามช็อต สามหมื่น จากเคมอเตอร์ครับ
แล้วก็ที่สำคัญนะครับเขาช่องรถแท้กาแฟไทยนะครับจระเข้ฟาดหางรับไปเลยหนึ่งแสนบาทนะครับหนึ่งแสนจากกาแฟเขาช่องรถแท้กาแฟไทย
ครับ ฮะ
เติมอีก หนึ่งหมื่น จากโตโยต้าเคมอเตอร์
ฮะ นี่แหละครับ
อีกหนึ่งหมื่น นะครับจากทางด้านของสนามมวยเวทีลุมพินีครับแล้วก็ขอบคุณทางด้านของบริษัทไทยเบฟมาร์เก็ตติ้งจำกัดขอบคุณทางด้านของบริษัทฮีโน่มอเตอร์เซลประเทศไทยจำกัดนะครับแล้วก็โสมสกัดชนิดน้ำซานชิเย่ซานชีเพื่อชีวิตแล้วก็รวมไปถึงจิวเจิ้งปูเซินเจียวหนังนะครับปั๊มลมปูม่าลูกหมากคุณภาพของไทยทั่วโลกยอมรับลูกหมากเจ็ตและเคมีเกษตรตราช้างแดงด้วย
โอ้โห ครับ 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 ครับแล้วก็สีโปลีน่านะครับโปง่ายขัดเรียบ
ครับผม
นี่นะครับ
อ่า
อืม
ก็ต้องหมดเวลาหมดเวลาแต่ว่าปืนกลอ่ะอีกนิดนึงอ่ะ
อ้าว อีกนิดนึงอีกนิดนึง ให้ขอบคุณไปทางบ้านหน่อย
อ่า
ขอบคุณที่ส่งกำลังใจเชียร์ครับ วันนี้แจ้งเกิดแล้วครับ
เขาส่งกำลังใจมานี่เราสัมผัสได้เลยใช่ไหมฮะ เหมือนสัมผัสได้และที่สำคัญกำลังตังข้างเวทีนี้เยอะมาก
เอาอย่างนี้ดีกว่านี่นี่เอาอย่างนี้ดีกว่าเสียชูทางด่วนเนี่ยให้เท่าไหร่วันนี้
เออ บอกไม่ได้
ยังไม่แน่ครับ
โอ้ยังไม่แน่ยังไม่แน่ยังไม่แน่
ยังไม่แน่ ยังไม่แน่นะฮะเท่าไหร่เท่าไหร่นะพี่จูนะ
สองหมื่นที่รู้มาเนี่ยสองหมื่นบาทนะครับสองหมื่นบาทเลย
สองหมื่นนะโอ้โห เอาละครับก็ยินดีกับนักมวยผู้ชนะนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจผู้แพ้ละกันขอบพระคุณแฟนบอลมวยที่ติดตามนะครับพี่สมิงขาวปืนกลเล็กนครศรีมิสเตอร์ป๋องพร้อมทีมงานทุกคนลาไปก่อนเสาร์หน้าเจอกันขอบคุณและสวัสดีครับ
แม่ ครับ ครับครับนี่นะครับ ครับ ครับ สวัสดีครับ